เออคุณคะ คุณคะ เงินของคุณหล่นค่ะ
เฮ้ย ทำไมมันไม่ครบอ่ะ หายไปไหนพันหนึ่ง
เออ ฉันเก็บได้แค่นี้จริงๆนะคะ
โกหก ในกระเป๋าอ่ะ เอามาดู
คุณคะ ฉันเป็นพยานได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เอาเงินคุณไปจริงๆค่ะ
แล้วผมจะเชื่อพวกคุณได้ยังไงฮะ เงินผมหายไปเนี่ย
เอ่อคุณคะเอางี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณสามารถดูกล้องวงจรปิดได้นะคะ
เออช่างเถอะ ไม่อยากเสียเวลาพวกคุณแล้ว
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ฝากไว้ก่อน
คุณคะ พวกเราเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ นี่ เสื้อคุณขาดนี่คะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านฉันก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันให้เด็กในร้านเย็บให้ไปค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำงานมาทั้งวันเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะถ้าเกิดว่าฉันเข้าร้านคุณกลัวว่า ลูกค้าจะไม่กล้าเข้าร้านคุณค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เออคือ ฉันมารอรับลูกเลิกเรียนค่ะ
แต่ว่า โรงเรียนอยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นนะคะ แล้วทำไมคุณถึงมารอรับลูกฝั่งนี้อะคะ
เอางี้ค่ะ ยังพอมีเวลา เดี๋ยวเข้าไปรอในร้านก็ได้ค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
คุณคะ เดี๋ยวคุณเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่คลุมไว้ก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลัวว่าจะทำให้เสื้อคุณเปื้อนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เสื้อเปื้อนเนี่ยมันก็ซักได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้านายคะ เสื้อตัวนี้มันเก่ามากแล้ว แล้วก็เย็บยากด้วยค่ะ มันต้องใช้เวลานานนะคะ ฉันกลัวว่า คุณผู้หญิงเขาจะไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ทันค่ะ คุณลูกค้าคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันไปเผลอตัดโดนเสื้อลูกค้าขาดอะค่ะ มันไม่สามารถซ่อมได้แล้วอะค่ะ
เจน นี่เธอทำงานยังไงถึงทำเสื้อลูกค้าขาดขนาดนี้เนี่ย ทำให้เรื่องง่ายๆเป็นเรื่องยาก
เออ ไม่เป็นไรค่ะฉันใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะ
คุณคะแต่พนักงานของร้านฉันทำเสื้อของคุณเสียหายยังไงซะร้านฉันเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบนะคะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะคุณ
เจนพาลูกค้าไปเลือกชุดใหม่
ได้ค่ะ เออเชิญทางนี้เลยค่ะคุณลูกค้า มาค่ะ เจ้านายคะ
คุณคะชุดนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากเลยนะคะ นี่ก็ใกล้เวลาเลิกเรียนของลูกคุณแล้วคุณรีบไปรับลูกคุณเถอะค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณคะ คุณรับเงินนี้ไว้นะคะ ถึงมันจะไม่มากพอสำหรับค่าชุดของคุณ แต่มันก็คือเงินทั้งตัวที่ฉันมี ฉันสัญญานะคะ ว่าถ้าวันไหนที่ฉันมีเงินแล้ว ฉันมาจ่ายให้คุณแน่นอนค่ะ
ค่ะ ลูกควรเลิกเรียนแล้ว รีบไปรับลูกคุณเถอะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เจ้านายคะ ทำไม เจ้านายถึงรับเงินจากคุณผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ
ผู้หญิงคนนั้น เขาปกป้องศักดิ์ศรีลูกตัวเอง แล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีของเขาด้วย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ล้างรถใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวล้างเสร็จผมเรียกนะครับ
ได้เลยครับ
แต่คุณลูกค้าไปนั่งรอที่ห้องรับรองก่อนนะครับ
ได้เลยครับ โอ้ นายล้างรถสะอาดมากเลยนะ
ครับ
ถ้าจะเหนื่อยมากสินะเหงื่อเตรียมตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอากระดาษช่วยให้
เออเออไม่ต้องครับเออ
อ่ะนี่กระดาษ เช็ดเหงื่อหน่อย
ครับ
พอดีพี่เห็นคอนโซลหน้ารถแล้วก็ลิ้นชักมันอ่ะน้องเช็ดไม่ค่อยสะอาดอ่ะเดี๋ยวน้องเช็ดให้พี่อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อกาแฟก่อน
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอ่อ ขอเป็น คาปูชิโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะ คาปูชิโน่ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ขอบใจมากนะ
ครับ
น้องครับ เวลาล้างรถอ่ะ มืออาจจะสกปรกบ้าง แต่แค่ล้างให้สะอาดแค่นี้ก็โอเคละ
คุณรู้ไหม ว่าทำไมฉันถึงมาหาคุณ
คิดถึงผม
คุณว่ามันเป็นไปได้เหรอ
แน่นอน
ดูคุณมั่นหน้าจังเลยนะ
ถ้าผมไม่มั่นหน้าเนี่ย เมื่อก่อนผมจะจีบคุณติดเหรอ
คุณภูมิใจมากเลยสินะ
ไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงเนาะ แต่ เราก็เคยเป็นคนรักกันมาก่อน แค่นี้ผมก็พอใจมากแล้ว
เรื่องของเราสองคนเนี่ย สำหรับคุณ คือบุพเพสันนิวาส แต่สำหรับฉัน คือบุพเพอาละวาด
พูดมาเถอะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าตอนนี้ ผมยังมีค่าในสายตาคุณไหม
ผู้หญิงที่มาหาผู้ชาย ก็มีอยู่สองเรื่องแค่นั้นแหละ ไม่ใช่เรื่องความรัก ก็เรื่องเงิน
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสน
เยอะไปหน่อย
จะได้เหรอ
ชีวิตผมผมยังให้คุณได้เลย
ฉันต้องการแค่เงิน
รีบไหม
ถ้าไม่รีบจะมาหาเหรอ
สามวัน
ผู้ชายที่รับปากผู้หญิงแล้วทำไม่ได้เนี่ย มันทำให้ผู้หญิงผิดหวังนะ
คุณเข้าบัญชีนี้เหรอ
เงินเนี้ยฉันให้คุณยืม
ผมไม่ขาดเงิน
รหัสคือวันเกิดของฉัน
คุณรู้ได้ไง คุณรู้ได้ไงว่าผมมีปัญหา
ฉันมั่นใจว่าปัญหาแค่เนี้ย ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก อีกอย่าง ชีวิตของคุณ คุณยังให้ฉันได้เลย เงินแค่เนี้ยทำไมฉันจะให้คุณไม่ได้
ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณคุณ
แล้วคุณคิดว่าฉันอยากให้คุณเป็นหนี้เหรอ หนี้บุญคุณเนี่ย ติดไว้ก่อนได้ แต่ว่าหนี้สินเนี่ยอย่าลืมคืนล่ะ
ซีเป็นไร
ฉันเห็นพี่อ่านหนังสือเล่มนี้มาสามเดือนแล้วนะ งานการก็ไม่ไปหาทำ แล้วเมื่อไหร่ชีวิตของเราจะดีขึ้น
ก็พี่ก็หาหนังสือการเงินมาอ่านอยู่นี่ไง
นี่พี่ช่วยตื่นสักทีได้ไหม นี่มันชีวิตจริงนะ ไม่ใช่ในละคร ในโลกเนี้ยมีคนตั้งมากมายที่อยากจะรวย ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือไม่กี่เล่มแล้วก็รวยได้เนี่ยบนโลกของเราเนี่ยก็คงไม่มีคนจนแล้วแหละ
พี่พี่เชื่อพี่เถอะนะ
เชื่อพี่อย่างนั้นเหรอ เชื่อพี่เราได้อะไร ได้กินมาม่าทุกวัน เชิญพี่อ่านหนังสือของพี่ไปเลยแล้วกัน ส่วนฉันเนี่ยจะไม่ทนลำบากกับพี่อีก
ซี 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 ซีเชื่อพี่นะ พี่สัญญาพี่ต้องสำเร็จ พี่ต้องให้ชีวิตที่ดีกับซีให้ได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้ผมก้าวข้ามทุกอุปสรรค ตั้งแต่วันนี้ไป ผมคง
เจ้านายคะ มีผู้หญิงคนนึงมาขอเข้าพบค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ เจ้านายคะ มาแล้วค่ะ
พี่ฟู่ ฉันคิดถึงพี่มากเลยนะ
ทำแบบนี้ เดี๋ยวพนักงานก็เห็น จะไม่ดี
นี่ พี่ประสบความสำเร็จแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่ทำให้ผมรู้ว่า บนโลกนี้ เราไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลยนอกจากตัวเราเอง ขอบคุณ ที่ทำให้ผมเป็นคนขยัน อดทน มุ่งมั่น และไม่กล้าที่ยอมแพ้อะไร จนทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้
ฉันไม่เสียใจเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากด้วย ที่เลิกคบกับพี่อ่ะ
แล้วใครบอกว่า ผมจะคบคนล่ะ
นี่พี่อย่าโกหกฉันเลย ฉันรู้นะ ว่าพี่ยังรักฉันอยู่ เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะคะ
คืนนี้งั้นเหรอ คุณคงเห็นว่า ผมมีผลประโยชน์กับคุณแล้วสินะ คุณก็เลยกลับมาหาผม ใช่ ผมยอมรับ ว่าที่ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคุณ แต่ไม่ใช่เพื่อคุณ
ทำไม ตอนนี้ พี่ถึงเย็นชากับฉันจัง
ผมเคยรักคุณมาก แต่สุดท้ายความรักที่ผมมีให้กับคุณ มันไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าจะให้ผมกางร่มให้มันพัง ผมยอมเดินเปียกฝนดีกว่า นุช ส่งแขก
เชิญค่ะ